สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วจ้า คิดว่าวันตอนนี้น่าจะยังเร็วอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสกินตัวแม่เพียง 6 คูปองนะครับ ก่อนไปรับชมครับฝากร้านเติมเกม Gor Or For แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มุ่งหน้าสู่ 5,000 Subscriber นะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะ โอเค แล้วผมมีอะไรจะบอกครับทุกคน ผมลืมกดอัดไปก่อนหน้านี้ โอ้โห รีวิวไป 5-6 นาทีนะครับ กล่องสกินตัวแม่นี่แหละ การันตี 50 กล่องฮะ ซื้อไปเลยแพ็คไอที่เขาบอกนะ 250 นะครับ มันจะการันตีแน่นอน 1 สกินนะครับ แบบเลือกด้วยนะ ก็คือเปิดให้ดูไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เงี้เรียบร้อยเลยแตกพ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้รวดเร็วแน่นอนนะ แล้วก็มีเรื่องแจ้งครับ ราคาข้างบนเนี่ยขายถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนธันวาขอปรับเป็นราคาสีเขียวที่อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ ไป ก็คือเมื่อกี้ผมเปิดอะไรเรียบร้อยนะ รีวิวเรียบร้อยแล้ว จนได้ตาไอ้สกินตัวแม่มานะ เป็นแบบเลือกรับนะทุกคน ผมก็มองว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เพราะไวโอเลตเนี่ยเข้ามาใหม่ๆนะ โอ้โห 1,500 1,600นะ ประมาณ 1,100 อ่ะจำไม่ได้แน่นอนแต่ว่าแพงอะครับ อันอื่นก็สกินค่อนข้างสวยนะ มีอันเนี้ยก็มาขาย 299 บ่อยนะครับ นาตาย่านะ ก็อ่ะผมก็เก็บเป็นตราอัญเชิญอย่างนี้นะครับ เหตุผลที่เก็บเพราะว่าอะไรที่เก็บเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไร เกิดวันหนึ่งทุกคนมันมีแจกไอ้พวกตราอัญเชิญอันไหนฟรีอะไรอย่างเงี้ย สกินสมมติว่ามีวันหนึ่งมีไบรท์มาแจกฟรีไบร์ทโออิชิอันนี้มาแจกฟรี เราก็รับของฟรีไบร์ทนั้นมาก่อน แล้วเราก็มาเลือกรับทูเลนอันเนี้ยเป็นการแบบไม่เสียของนะ เนี่ยดูดิ ตาอัญเชิญผมว่าเก็บไปพึบพับนะ ตอนนี้ ID นี้มีอยู่ 279 สกินนะ ก็ค่อยๆเก็บกันไปนะครับ โอเค หมดสั้นสั้นแบบสั้นจัดนะ ฝากร้านเติมเกม Gor Or For ฝากไลค์ฝาก Subscribe นะ ขอโทษด้วยที่เมื่อคืนไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะว่าตื่นแบบสลบตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งนะ ตื่นมา 7 โมงเช้าเนี่ยมาทำให้นะครับ โอเค ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ แล้วก็ใครอยากอุดหนุนก็เรียนเชิญนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ลืมกดอ่านเศร้าแป๊บ สวัสดีครับ